ท้องกีบเลยตกใจ เออ อัน
แม่
ส่งกระจ้อนขึ้น เออ ส่ง
ไหลออกแฮงอยู่บ่น้องเด็ก
เออ
เออ บ่แฮงปานใด
ถงตีนกะบ่ถอดบ่แทด โอ้ จักกะเปียกเลย อย่ามันเนาะ เอา อันนะ สูมาทางเอื้อยพี่ ยังนะ
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ย่านถุงตีนเปียกบ่นะ
แล้วก็ถอดออกก่อน
มีอันเดียวบ่ เอ้า ถอดเปียกเลย
นะ
อ่ะ ถอด อ่ะ ถอด ถอด ถอด
ถอดนะ ถอดป้าไว้ว่าง
แม่น แม่น ปะไว้นี่ ตกใจเบิด โอ้ย <laughs> ผู้ละ ผู้ละ เพิ่นกระโดดเอาตีนเพิ่น สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็มาหาน้องแดงคือเก่าเช่นเคยเนาะ ก็มาตอนนี้เนาะ ก็เห็นแต่รถบ่าวพามีเพิ่นจอดอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ฮู้เจ้าของเพิ่นไปไสเนาะทุกคนเนาะ ก็สิไปเข้าไปถามน้องแดงเนาะว่าอ้ายเพิ่นไปไสเนาะ เพิ่นจัดห้องเรียบร้อยแล้วหรือว่าจั่งใดเนาะ แดงเอ้ย แดงน้อยเอ้ย เฮ็ดหยังนาง เอาบาตรเฮ็ดหยังนี่ล่ะ โอ้ ป๊าด ไผซื้อให้คือหลายแท้ เป็นปึกปึกอยู่ เจ้าจัดห้องใหม่เรียบร้อยแล้ว
ซื้อเอง
บ่นาง
โดย
จัดใหม่แล้วบ่ห้องอะ กระสอบอันใหญ่ๆนี่ เจ้าคือบ่เอามาไว้ห้องนี้ เป็นหยัง มา ออกมา แม่นหยังบาดนี่ อึ้งหยังบาดนี่ ออกมาก่อน สบายดีน้องแดง มื้อนี้มีเขามื้อนี้ บ่เหงาแล้วมื้อนี้
เติมบัตรจักใบอะนะ สองเอา เติมแบบชะ
เอาบ่นี่ กินอยู่บ่ หืม เฮ็ดจั่งใดเอา เออ มาแต่ไสนะเจ้าน่ะ
แต่ห้องน้ำ เป็นน้ำ
เอาเป่งน้ำได้เลย
บ่แม่ บ่าวเวียงมาเฮ็ด
โอ้ บ่าวเวียงเฮ็ดให้
เติมไปได้เดือนบ่ เติมไป
เติมเทื่อจักใบนางนะ
สอง
เอาก็เติมหลายแท้
ประมาณหกมื้อเขาถึงละลาย
เจ้าเติมสองใบสมัครกดยังหั่นน่ะ คือเติมหลายแท้
บอกกัน เฮาก็เป็นกัน
เอาไผสมัครให้
บ่าวเวียง
บ่าวเวียง โอ้
แต่ว่าเจ้าเติมแบบมื้อหนึ่งอันสามมื้อก็ได้ แบบเติมคือละใบนะ สามสามสี่เหลี่ยมช่วง
มันก็มีค่าส่ำเก่า 10,000 ก็ได้สามมื้อ 20,000 ก็สองมื้อ คือบ่ให้บ่าวเวียงเพิ่นเติมเป็นรายเดือนให้
โอ้
ที่เจ้าสิออกมาให้สาวลายเติมให้บ่
ให้แม่วางเติมให้เด้อ
เติมเบอร์ 1 ก็ได้
เออ เติมแม่ใบหนึ่งเด้อแม่วางเด้อ กินได้แม่นมเตะบานน่ะ กินนมเตะบานกับขนมอ่ะ
เนี่ย
โดย เมื่อวานนี่บ่ได้มาหา
บัตรเติมเงินบัตรละ 10,000 น้องแดงเพิ่นก็บ่ได้ขาดนะ เน็ตเบิดนี่คือแบบกระวนกระวายโลดนะน้องแดง
เห็นแต่ทางแม่เพิ่นทางเมืองฝั่งไทยพู้นเนาะ เพิ่นว่าน้องแดงไห้ ไห้จนตาตูบตาโป ไปเบิ่งแน่ บัดมื้อวานนี่เอื้อยบ่ได้มามื้อวานนี่
นอนนี่นี่
โอ้ ให้นอนนำนี่
นอน อยากให้นอน อยากนอนนี่ ให้นอนนี่นี่แหละ
โอ้
เพิ่นว่าเอาของมึงอ่ะ
สรุปแล้วมื้อนั้นน่ะเพิ่นมาเอาเจ้าเมือ
บ่ แบบ เพิ่นบอกว่านอนไส เฮาว่านอนอยู่นี่ แต่เฮาบัดบ่ได้ไปบอกละบ่าว แม่เพิ่นว่าเป็นห่วง เป็นห่วง เฮาก็เลย เฮาก็ไห้นำทางจะตะตุกโตนั่น
ไห้เบิดคืนบ่จังตาตูบตาโปนะ
แม่น
ป้า
ไห้ เฮาอยากนอนนี่ เด้
ไห้จนตาตูบตาโป
วันนี้เพิ่นว่านอนก็นอนแล้วแหละ
ภาพก็บ่เนาะ
โอ้ย เฮาก็
บัดนี้น่ะได้นอนแล้วบัดนี้
ข้อยถามเมื่อวานนี่ว่าไห้ซื่อๆ ไห้ฮอดผัว เพิ่นว่า เพิ่นว่า
สว่างมาถามกับไผ เพิ่นจังว่าให้คิดฮอดผัวนะ
จากบุญตา เห็นว่าจากบุญตา เบิดครบสิเว้าเลย
คือว่าอันได้ยินว่าเรื่องไปเปิดบัญชีนี่จังได๋นาง น้าไผบ่ให้ไปอีกบ่
บ่ได้ไป
เป็นหยังนะ มันคาหยังบัดนี้
บ่ฮู้
คือได้ยินเบาน้องตู้ไซเพิ่นว่า น้าเจ้าบ่ให้ไปซั่นบ่ เอ้า ห้ามหยังอีกอะนะ
กะบ่ฮู้คือกัน
เพิ่นบอกเจ้าบ่ คือบอกทางบ่าวซิด
บอกตู้ซิด
บ่เว้านำตู้ซิด
น้ำเต็มเลยจ้ะ
ที่ฝุ่นยังเนาะ
เจ้ามีใดบ่
บ่ แบบอันบ่าวอัน เรายังเราอันนั้น แบบอันนั้นให้เด้
เป็นหยังอันนั้น
แบบเราต่ออันนั้นให้
แต่น้ำมันเอามาแต่ไสน้ำนะ
เด้ แบบต่อเป็นทรายเลยนะ
เออ น้ำฝน
แล้วเราเปิดเข้าห้องน้ำ
ในโอ่งนะมีบ่ในโอ่งนะ
มี
โอ้ แล้วนี่เอาน้ำจากโอ่งเข้าห้องน้ำ ไปสะไปเบิ่ง ไปสะไป ย่านน้ำเต็ม เปิดแต่เฮิงบ่ หรือหากะเปิด
หากะเปิดนี่
โอ้ บ่ยาก บ่ยาก ได้ให้สว่างไปเบิ่งให้ แล้วเติมบัตรก่อน บ่เต็มง่ายดอก สอง
โอ้ ขู่ไหน ขู่น้อยไหน
ไปซะปะ <laughs> ไปเบิ่งก่อน อย่าว่ามันน้ำล้น ปกติเราเนาะ น้ำให้อึดให้อยาก ไปลงมา ป๊าด เกิบงามแท้นี่ ไผซื้อให้นี่ ไปซื้อเองบ่
บ่ ไปซื้อ
เออ
ได้สองคู่
เหลื่อมเทาะ เหลื่อมปานว่าเพชรนี่ ไปไป
งามก็ไม่ให้แค่นี้
งาม คนก็งาม ผู้น้อยอ่อนแอน น้องแดงน้อยสมชื่อ เบิ่งดูเต็มโลนาง เต็มแล้วใส่ใส่บัดนี้ โอ้ ใส่กระพุ้ยว่าซั่น เจ้าคือบ่ใส่อันใหญ่ก่อน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ทางเขียวนี่เล่เต็มแล้วบ่
เต็มเบิดเลยค่ะ
อยู่คนเดียวกับห้องน้ำห้องในให้มันสะอาดเด้อ
โดย
หมั่นขัดหมั่นล้าง อย่าให้สกปรกเด้อนี่ นี่ อย่างเช่นเวลาเจ้าสิอาบน้ำน้องแดงเอ้ยนี่ ถู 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 อ่ะ ลองขัดเบิ่งดู อ่ะ ความว่างๆ นี่ เอากระซาบออกมานอก เอามานอกพี้นะ เว้าผิดทุกคนเลย
แป๊บ
โอ้ เดี๋ยวเรา <laughs> จักหน่อยเราหายได้แป๊บแป๊บแป๊บแล้วอะ โอ้ หลอดไฟเพิ่นทุกคน ดีใจนำน้องแดง เดี๋ยว หดน้ำก่อน เอามาพี้กระซาบนะ เอากระซาบออกมานอกมา เอ้ย มา เออ ซามซักเสื้อเนาะนี่เนาะ น้องแดง เจ้าต้องเอาน้ำหดน้ำมันเปียกก่อน ก่อนจะถูนะ เอา เอ้ยว่า ขั้นตอนแรกขัดโถก่อนเป็นหยังนาง โถส้วม เคยขัดอยู่บ่
เคยขัด
โอเค เก่งมากน้องแดง เก่งมากน้องรักของพี่ เอา ใช้น้ำยาเด้
บ่มีน้ำยา
เอาแฟบใส่ก็ได้ บ่มีนะ เทแฟบใส่
สายตาขาดอยู่แล้วนะ
เอาแฟบลง เอาแฟบลง
แดงทำความสะอาดบ่มื้อนี้
แม่น มันบ่มีน้ำยา เฮาก็ใส่แฟบก็ได้ แม่นค่ะ
เออ เฮ็ดไปที่เนาะ เฮ็ดเปิด
ถ้าเฮามันล้างมันก็สะอาดคือกัน ไอ้ บ่เป็นหยัง บ่หลายดอกส่ำนี้นะ
ไหลออกแฮงอยู่บ่น้องแดง
เออ
ปกตินั่นแหละ
น้ำก็หดบ่ทั่วบ่เที่ยงค่ะ เออ ขัดแฮงๆ สมมากินนมมาใหม่ๆ ขัดแฮงๆ เนาะ
นมมันนมธรรมดาบ่ นมเตะบาทเนาะน้องแดง
ฝามันยาก เอาออกมาพี้ฝานะ เห็นมาเอื้อยเห็นไหม เอามา เอามา เออ เอื้อยสิไว้ให้ โอเค ตอนเฮาเปิดน้ำ เฮาต้องขัดลง ห้องน้ำจะบ่เปื้อน จักหน่อยบัดน้ำแห้งบัดบ่มีน้ำ
ทำความสะอาดแน่ก็ไคแน่ห้องน้ำเนาะ เออ บ่แฮงปานใด
ถุงตีนกะบ่ถอดบ่แถด โอ้ จักหน่อยก็เปียกเลย อย่ามันเนาะ ตักเอา มาขัดข้างนี้นะ นี่ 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 ข้างนี้ก่อน เพราะว่าน้ำมันต้องไหลไปข้างนั้นเด้
สิแม่เนาะน้องแดง
เอาน้ำมันใส่เปียกก่อน มันบ่เปียกแล้วมันบ่ออก
ทาง FC เพิ่นก็มิ่นมาเนาะ บ้านใดเห็นแต่น้องแดงอันอุ้มแต่แมวว่าซั่น มาอีกบัดนี้เห็นแล้วทำความสะอาด
เออ เพราะว่า FC เพิ่นก็
เพิ่นอยากเบิ่ง
ให้สอนน้องแดงเก็บเมี้ยนเครื่องทำความสะอาดให้เป็นระเบียบ สุดยอดเลยน้องแดง
ยามเรานั่งก็นั่งเนาะ ยามเราเฮ็ดเวียกเราก็เฮ็ดอยู่ ก็ดุอยู่ได้น้องแดงเนี่ย เดี๋ยวแต่ว่าเราจ่อยซื่อ
บ่ได้เสียเนาะ หุ่นเราแบบมีผู้ดีเด้นี่ แฮง แข็งแฮง
คือว่าไอ้นั่นเอาว่าหุ่นแบบข่อยเราก็บ่เอาบ่เรา
เอาอะไรกันนะ
แม่
โอ้ อะไรกันนะ เพิ่นเคยอ้วนแท้นี่ เคยอ้วนอยู่บ่ล่ะ
บ่เคยอ้วน
แม่น ไม่อ้วนนะ
ตักน้ำให้เพิ่นเนาะ อันนะ ถูมาทางเอื้อยสิ ยังนะ
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ย่านถุงตีนเปียกบ่นะ
แล้วก็ถอดออกก่อน
มีอันเดียวบ่ เอ้าถอดเปียกได้
นะ
อ่ะถอดอ่ะถอดถอดถอด
ถอดนะถอดป้าไว้ว่าง
แม่นแม่นปะเอาไว้นี่ ตกใจเบิดโอ้ย ผู้ละเพิ่นอะเพิ่นกระโดดเอาตีนเพิ่นเข้า กระโดดเอาตีนเข้าได้เค้ก ท้องหยิกเลยตกใจ เออ อันส่งกระจ้อนขึ้น เออ ส่ง อย่ามันเปียกกระจ้อนขึ้นเสร็จแล้ว พับขึ้นส่งนะ
นะ ใส่ส่งฮะติ่งมัน
แป๊บไปเลยว่ะเออ
เอ้าอันนี้ก็คือไปแล้วอันนี้เนาะ โอ้ย
คัดมาทางเอื่อย
ห้องน้ำนี่มันแบบห้องแบบว่า
ทุกคนเนาะ
มันเปื้อนอยู่แล้วเนาะ ถ้าเฮาบ่ทำความสะอาดมันแห้ง บ่เป็นว่าหน้าเก่าเลยน้องเอ๋ย
มา อย่ามาทางนี้บัดนี้ ให้มันไหลลงไปทางนั้น เออ นั่นแหละ เป็นท่อเป็นแพเจ้าก็เก็บออก
ท่อไปถือเข้ามา ถือมาหยังมาดูดหยังอะนะ
เป็นหลอดเนาะทุกคน
สงสัยได้นี่
บ่ แม่น้องเฮามันอันนั้น
บ่
ที่
เออ
ห่วย เอาท่อเข้ามาห้องน้ำ
ท่อเอาไปกินน้ำ
เนาะ
โอ้ เนาะ
บ่
แต่วางเราก็คิดไปโทรเห็นหลอดในห้องน้ำก็ว่ามาดูดน้ำในห้องน้ำกินว่าซั่น
บ่แม่นเนาะ น้องแดงเนาะ
เออ เอื้อยสิสาดน้ำให้มันไหลลงบ่อนี้มันน่ะ
มันก็สะอาดเลยเด้
เฮ้ย หยุด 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 บ่ต้องตกใจนี่ นี่ <laughs> เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
คันแม่แขกไปไทยมา เพิ่นมาเข้าห้องน้ำก็บ่เหม็นเยี่ยวว่า อันนี้ก็เปิดประตูเข้ามาเหม็นเยี่ยวปุ้ง เป็นที่แล้วเลย เข้าเปิดประตูมาก็หอมควันไข่เนี่ยบ่
บางเทื่อก็สิได้อยู่ห้องน้ำค่ะ
ฮะ
บางเทื่อก็สิได้อยู่
อ้าว คนผู้เดียวจะมาหลายแท้
เอาเบิ่งยังบ่ฮู้นะ
หรือว่า
เออ ต้องมีมีเข้ามาเรื่อยๆ
ใส่ ใส่อีกบ่แฟบ เอาแฟบใส่อีกบ่ โอ้ เริ่มสะอาดแล้ว
ก็จะบอกเราหลาย บ่ได้ถูแฮงจำได้สูนมือจักกี่นี่ กัดเก็บปวดอยู่จักแล้วหันหลังมา น้องแดงเนาะ <laughs> เมื่อวานนี้จะเข้าในเมืองบ่ แม่นบ่ เออ ข้อยนั่งกินข้าวเปียกอยู่ เฮ้ย ส่งไปแน่ แม่นคือน้องแดงแท้
เขาไปซื้อ
กลับไปซื้อเกิบมาแน่ แม่นบ่
แม่น
งามเลยเนาะ เกิบเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นี่น้องแดงเอ้ย เอาคัดแจนี่แล้วก่อนแหละ เอ้ยสิสาดน้ำมาทางนี้ แม่น เอ้ยสิสาดน้ำออกให้ เออ
สังกะสีเอาออกเนี่ย เอาไว้
เอามายังไงนี่ มาพี่ เอามาปกยังไง เอ้ย เดี๋ยวมันบาดมือ โทษ โทษ โทษ
เอามาอีกนะ
อ้าว มันคือดินทรายหลายแท้น้องแดง ดินทรายมาแต่ใสเกาะ
เขาอันนั้น
ดินทรายมันเข้ามาจากเกิบเจ้าแล้วนี่เนาะ เวลาเฮาเหยียบเปื้อน โชคดีก็ โอ้ย น้ำถึกห้องเอาห้องเอานี่ <laughs> สาวส่ำน้อยเอ้ย
ตื่นเอา ตื่นเอาเลย โอ้ย
น้องแดง โอ้ย
โอ้ย จะว่าเกิบใหม่นี่เนาะ มันยังถืกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ธรรมดาของใหม่เนาะ เพิ่นก็ต้องຮັກສາแน่
มันแบบว่ามันบ่ติดกระเบื้องเนาะ มันกะสิแฮงถู มันกะสิแฮงผุออกเนาะ เพราะว่า แต่ว่าเพิ่นกะขัดมันอยู่เนาะทุกคน
บ่ ถ้าว่าถูอันว่าดินทรายที่ว่ามันติดเกิบอีหยังเข้ามาเบิดกะสิเกลี้ยงสะอาดอยู่ กะสิบ่ออกปานใด อันนี้เป็นปีแล้วจักน้องแดงบ่ได้ขัดนี่
ขัดคือกัน
เว้าแล้วเนาะ คนเหยียบเลื่อย
คิดว่ากันที่น้องแดง หลายได้จ้ะ
แม่น เฮาต้องล้างทางนี้ไป
เออ จักกะว่า เออ ถูไปพุ้น
ซอยน้องแดงทำความสะอาดเนาะทุกคนเนาะ ป๊าด สุดยอดเลย
โทรศัพท์เจ้านำข่อยเด้อ ถือไว้ถ่าเด้อ ว่าสิ
เกี่ยออก
เตียงบัด
ย่านคนลักเนาะ
บ่แม่นย่านคนลัก ย่านแมวคาบไปหาบ่เห็น แมวเพิ่นหลายโต สองโต สามโตเนาะ
เดี๋ยวเอื้อยสิสาดน้ำบัดนี้ ออกเด้อ สว่างเด้อ ในห้องกีคือน้องแดงนี่ค่ะ ถ้าว่ามันเป็นแบบเป็นสายน้ำมันแฮงอยู่ เฮาบีบฉีดเอาเนาะ อันนี้แบบเป็นกองเอาเนาะ เอิ้นว่ากองเอา
เดี๋ยวหนักบ่บอกว่านี่
บ่ได้เปียก
เปียกหายติค่ะ
พอก็ได้ พอก่อน พอก่อน น้องมาขัดอันนี้ ขัดบ่อนถ่ายนี่ ขัดโถแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเอื้อยสิถูให้มา มา มา มาพี้นี่ เออ จะเอาตัวนี้ มาเอื้อย เออ นี่น้องแดง เทน้ำใส่ก็เอาแฟบใส่ แฟบใส่ก็ขัด เอ้า
มาบ่
ไปเบิ่งเบิดสว่างเบิดบ่หรือจั่งใด
อ่ะ เป็นจังซี่
เดี๋ยวให้สว่างเบิ่งให้ เบิดบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ หดน้ำใส่ก่อนนะ
ยังบ่ได้เบิด
เอ้า มันคือบ่ออกจ้ะ
เอาออกบ่ดี
เออ พอ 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 พอก่อน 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 ช่วยน้องแดงทำความสะอาดห้องน้ำเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าป๊าด ห้องน้ำเพิ่นก็เปื้อน ตอนที่ว่าอยู่เป็นครอบครัวแต่ก่อนนี่ น้องแดงก็ขัดห้องน้ำบ่ หรือว่าแม่จอน
ขัด ขัด
เฮ็ดเป็นรับเก่งเด้ทุกคนเอ้ย ນີ້ນະ
ໄປແລ້ວບໍ່ຫາ ນ້ຳຍັງເຫຼືອເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ດຽວໆ ນີ້ຄົນທັບຕີນນີ້
ມັນກໍຊິບໍ່ຢາກອອກຄືເປັດປານໃດເນາະ ແຂກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມັນຄືບໍ່ອອກເນາະ ນ້ຳເນາະ ເປັນຫຍັງວະ? ມັນອັນຕັນຮູມັນບໍ່? ຄືບໍ່ມາ ຫຼືວ່າມັນມີບ່ອນຮົ່ວ?
ມັນບໍ່ແຮງ ມັນແບບ ມັນບໍ່ແມ່ນໄດເນາະ ມັນຊິບໍ່ດັນປານໃດ.
ຊ່ອຍນ້ອງແດງທຳຄວາມສະອາດກ່ອນເດີເນາະ FC ເພິ່ນກະແນະນຳມາ ສອນນ້ອງແດງທຳຄວາມສະອາດ ຖູ ຖູ ຫຼືວ່າຈັດເປັນລະບົງລະບຽບ ແຕ່ວ່ານ້ອງແດງເພິ່ນກະເຮັດເປັນຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກະຈັກຄວາມໄດ້ພຸ້ນ. ຖູທາງເທິງມັນກ່ອນນະ ເຈົ້າຖູທາງເທິງບ່ອນຢຽບນະ ແລ້ວຈັ່ງຖູບ່ອນນັ້ນມັນ. ຖູເທິງກ່ອນ ຖູເທິງກ່ອນ. ກະໄຄແດ່ທຸກຄົນເນາະ ຖືວ່າຊິບໍ່ແມ່ນກະເບື້ອງກະ ຖ້າວ່າເຮົາໝັ່ນທຳຄວາມສະອາດ. ໂອ້ ມາແລ້ວ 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 ນ້ຳມາແລ້ວ. ໂອ້ ມາແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ນ້ຳ. ເອົ້າ ມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ? ຈັບໄວ້ ຈັບໄວ້. ມັນຊິບໍ່ໄຫຼຄືນບໍ່? ກອງນ້ຳໄວ້ກ່ອນ. ສະລົງຂີ້ດິນບາດນີ້. ເອົາຕີນກວດລົງນ້ຳບ່ອນໃດທີ່ມັນບໍ່ລົງ. ແລ້ວແຫຼະ ແລ້ວກໍຊິສາດອອກໄປບາດນີ້.
ອອກແລ້ວ.
ທີ່ນີ້ມັນອອກແລ້ວບັດຢຸດເດ້ນ້ອງ. ໂອເຄ ໄຄແດ່ແລ້ວບາດນີ້. ເອົາ ເວລາເຮົາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ເຮົາກໍລ້າງນ້ຳ ລ້າງນ້ຳເທື່ອເລັກເທື່ອໜ້ອຍ ມັນກໍຊິບໍ່ເປື້ອນ.
ປຽກເດ້
ນ້ອງແດງ ຫຼືວ່າປິດກ່ອນກໍໄດ້ ເພາະວ່ານ້ຳມັນໜ້ອຍ ມັນເລີຍບໍ່ອອກ. ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າທຳຄວາມສະອາດແລ້ວເນາະ ໃນຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກໍມີຖັງສອງ ແລ້ວກໍມີຄຸ ມີຄຸມີຫຍັງນຳແດ່ມາຕັ້ງໄວ້ເນາະ.
ນ້ອງແດງ ແດງ ຈະຄືຈູດອັນນີ້ນະ.
ເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເອົາໄປໄວ້ຫັ້ນ ຝົນຕົກໃສ່ທຸກມື້ທຸກມື້ ມັນກໍຈູດບໍ່ໄໝ້ແລ້ວ ໄປກອງໄວ້ຫັ້ນ.
ເປັນຫຍັງ ຢ້ານມັນໄຟໄໝ້ແຮງບໍ່?
ພຸ້ນແຫຼະ ບັດມັນແດດກ່ອນ ແດດຈັ່ງເອົາໄປ.
ຕອນນີ້ຈູດນັ້ນນະຊິບໍ່ໄໝ້ ເພາະວ່າມັນປຽກ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຖ້າມື້ໜ້າເອື້ອຍມາ ເອື້ອຍຊິຈູດໃຫ້ ຖ້າມັນແດດເດີ. ເດີ ບໍ່ຢ້ານດອກສ່ຳນີ້ນະ ຈິບໆ. ຫື?
ບໍ່ ເຂົາບໍ່ໄດ້ມີເປີດ
ເປີດບໍ່ຊະແບບ
ເອົາເບິ່ງດູຊະ.
ວ່າເປີດ
ออกบ่
อ่านปิด เบิ่งสิไปเปิดใหม่ ออกบ่เบิ่งอะ
เอาอยู่แล้วเขาเปิด
ใช่
บ่แม่น
จะว่าไงสาหร่ายจะว่า
บ่ออก ไปบ่ออกกับพ่อก่อน พ่อก่อน เดี๋ยวให้บ่าวเวียงมาเบิ่ง เพราะว่าน้ำมันหน่อยเด้
มันหลายอยู่ได๋
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังมันดันบ่แฮง มันดันบ่แฮงอันนี้นะ เออ อัดไว้บ่ประตูห้องน้ำบัดนี้ มีหยังส่องมึงหยังอีกอะนะ ใส่ถุงตีนเอาไปตาก อันนี้ตากไว้ในเฮือนเปียกนะ
ตากไว้กับผักเจ ให้นะ
บ่ได้เปียก
มันเปียกบ่ บ่เปียกคือว่าห้องจิกเลยกี้นี่ เออ เอาเข้าไว้ในห้องน้ำ
เออ ทำความสะอาดห้องน้ำทีแม่ จะไปผู้บ่าวมาเฮ็ดเฮือนให้ บัดเข้าห้องน้ำ บัดห้องน้ำนี่
นาง
เอาได้หั่น
เอาไว้อัดนางอันนี้นะ แดง ไปเอาเข้าไปให้ เอาไว้นอกก็ได้ บ่ต้องเอาเข้าห้องน้ำ มันเกะกะ เนาะ เออ อัดไว้จังหน่อยแมวหยังไก่สิเข้าอะ
น้องแดงเนาะ
โอ้ ไปกินนมบัดนี้
กินนมนอนบ่
น้องแดงเอ้ย แดงก็แดงน้อยทุกคน น้ำในไฮ่นานี่ก็เริ่มบกลงแล้วเนาะ คันว่าเพิ่นมาตั้งเสานี่ก็สิเอาน้ำนี่แหละเนาะทุกคน มันจะง่ายเนาะ ตั้งหิ้วเอา หิ้วเอา บ่ต้องเปลืองแบบว่าแฮงสูบน้ำเนาะ เพราะว่าทางน้องแดงเองก็ยังบ่มีก๊อกน้ำเนาะ ไปขัดห้องน้ำมาเซาเมื่อยบัดนี้ เมื่อยบ่ บ่เมื่อย คราวเดียวหนึ่ง
กินนมเตะบานเช้าเย็นแล้วจ้ะ เขย่าเขย่าติ
มีหลายคนบ่มาหามื้อนี้ เอ้า ตันตันตัน
เอ้า เมื่อยแฮงเด้นี่ มือใหม่จังซั่น ขัดห้องน้ำซำนี้กะ น้องแดง
ใส่ถุงตีนทุกมื้อบ่บัดนี้ แม่นหยัง โอ้ เจ้าย้านบ่ หรือว่าฝนตกแล้วมันรั่วบ่อยู่นี่นะ
ก็บ่ได้รั่ว
เออ เอาฝนตกนี่ข่อยนอนนำเจ้าเด้ บ่ได้เมือเด้อ ให้อยู่นำบ่
เจ้านอนนอกเด้อ
โอเค นอนนอกก็นอน ข่อยสินอนเป็นทหารยามให้เจ้า
ว่าดอก แค่นอนนอก
เจ้าว่าให้เอาไปข่อยไปนอนกอดอยู่ในนำติ ให้นอนนอก
เออ
บ่ให้นอนเลย
มีบ่อนมุ้งอะมากางให้นอนนอก ถึงที่ได้ยุงหามได้นี่เนาะ
ส่วนโตเพิ่นบ่ให้นอนเพิ่นว่า เออ เป่าคักว่าสิหอมแล้วถุงตีน
แม่นอยู่บ่ ใช้ทางປີ້นจักอันนะ คือ
แม่น ทางປີ້นจักน้องแดงนี่ คือมีไฟขาว
มันขาด เฮาบ่มี ส่งปีอันเดียว
โอ้ เจ้าหยิบ
เจ้าหยิบเอา
เติมแล้ว สมัครแล้ว
เรียบร้อย ใช้ใบอีกตัวหนึ่งนะ ลมพัดไปแล้วจักบ่ จะเอาไว้บ่
สมัครเป็นบ่ 10,000 นะ มาสิสมัครให้มา
สมัครแล้ว
10,000 นะ
อันนี้เอามาสิจดไว้ให้ เอาเม็ดมา
คือเก่าแล้ว กดบ่เป็นเนาะ กดเป็นบ่เลย
เป็น หยังอะนะ <laughs> ไม่ แลบลิ้นปิ้นตาแท้เนี่ย เป็นตาย้านแท้นี่ เป็นนั่นหยัง ครูบาหยัง ครูบาบุญจุ่มบ่ แลบลิ้นปิ้นตาใช่แบบนี้
เอ้า ค่อยๆ น้องแดง เป็นลุกลี้ลุกลนแท้มื้อนี้
ลิลลี่จ้า
ตำหยังอะนะ
ไอ้ อันนั้นแล้ว กระวนกระวาย
ตำประตูบ่ โอ้ แซ่บบ่ขนมนี่ กินดู ถ้าแซ่บมื้อหน้าซื้อมาอีก
อันนี้เจ้าชงสิเป็นอยู่น้องแดง ไอ้ข้าวแห้ง ข้าวเจ้ากินบ่เบิดนะ มาตกให้มันเป็นแผ่น
สีเหลืองคักขนาด
ก็ตากแดด
กินบ่เบิดกะเก็บไว้กินอีก มัดไว้เด้อ ถ้าเฮาบ่มัดนี่มันบ่กรอบเด้
มดเนี่ย มดขึ้นเด้ ขายบ่ มดเมื่อวานนี่ขึ้นเฮือนนะ ฮะ มดแดงไฟ
โอ้ กรอบไหน เป็นเบลอๆ เนาะทุกคน เป็นหยังก็คือเป็นลอยๆ แท้มื้อนี้ ใจลอยแท้น้องแดง
ลอยๆ อันขีดอันนั้นมาให้
อ๋อ ซอนะ
ขีดแล้วบ่
ยัง
โอ้ แล้วจังขีด กรอบบ่ แซ่บ เออ เอาใส่ถุงไว้ กินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้
หมกหน่อไม้
โอ้ หมกหน่อไม้ไผเอามาให้
ซื้อเอา
อันนำเพิ่นมาขายนะ หมกจักพันนาง ใบเตย คันไผอยากก็กินได้ เพราะว่าเพิ่นทอดกรอบแล้ว หยำเบิ่งดู กรอบบ่ ใบเตยเพิ่นใส่ให้มันหอม โอ้ย แดงหน่อยเนาะ คือว่าบ่มักก็จนเปะซบเปะข้างได้ เพิ่นบ่มักนี่ อ่านเนาะ อ่านว่าหยังหั้นน่ะ เพิ่นเขียนว่าจั่งใดในชื่อเพิ่นบ่ ชื่อขนมบ่น่ะ ชื่อว่าอ่านเบิ่ง
อ่าน
นั่นแหละ เพิ่นให้โทรแล้ว คันอยากกินขนมโทรสั่งเพิ่นน่ะ
ป.3 แต่ว่าสิฮอด ม.ป.5 แล้วก็ ม. เพิ่นมาอ่านเบิ่งดูค่ะ
อ่านเป็นบ่ อ่านเบิ่งดู ลางเทื่ออยากกินขนมเพิ่นให้โทรไปแล้วอันนั้นน่ะ เพิ่นก็มาส่งฮอดที่ได้บัด
เป็นจั่งใด ขมบ่
แซ่บ เอ้า เจ้าก็บ่กินแหละ เขาเอาใส่ให้มันหอมเด้ โอเคเนาะทุกคนเนาะ กะสิบ่รบกวนน้องแดงเพิ่นแหละเนาะ
น้องแดงสิไปเฮ็ดเวียกต่อบ่
มีเวียกมีงานเฮ็ดอยู่บ่นาง
บ่มี
พักผ่อนซะ บัดมีก็เฮ็ด สิบ่รบกวนน้องแดงเพิ่นแหละเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณาให้สาวบุญหลายแน่เนาะ
แล้วเจ้าก็เก็บกวาดเด้ออันน่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีน้องแดง ยิ้มก่อน ยิ้มแน่
น้องแดงเนาะ